วันนี้นะคะพาโซดามาหาหมอนะคะ และตอนนี้นะคะ
I
นี่ค่ะ ก็โดนโกน โซดาก็โดนโกนไปแล้วนะคะ เพื่อคือมันบวมอะค่ะ มันบวมด้วยตรงนี้หมอคิดว่าน่าจะแพ้นะคะ น่าจะแพ้เด็ดตองที่เราใช้เขาอาบแล้วเราคงจะอาบผิดวิธีหรือยังไงนะ คะ
Tuota tuli oikein. No,
นี่ค่ะ เห็นไหม เห็นไหมแบบมันเหมือนเป็นตุ่มเต็มเลยนะคะ แบบผิวเสียเลย ดูค่ะ น่าจะแพ้เด็ดตอง ตอนนี้ก็รอผลเลือดนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่ก็บอสโซดา ก็เดี๋ยวเราก็ดูนะคะว่าผลเลือดจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะ หมอก็ไม่ให้โซดา ไม่ <laughs> หมอไม่ให้โซดาเลียตัวเองนะคะ เพราะช่วงนี้จะทาครีม ป้องกันผิวนะคะ ก็เลยต้องมี <laughs> ไอ้ที่ครอบ <laughs> ครอบปากโซดานะคะ ครอบไอ้ตรงหัวนะคะ <laughs> โซดาบอก อุ้ยเกิดอะไรขึ้นกับ but she can eat anything อือฮึ ถูกโกนขนไปแล้วค่ะ อาจจะแพ้เด็ดตองหรืออะไรหรือบางหมอบอกว่าบางทีก็เป็นน้ำลายของ น้ำลาย ไอเห็บหมัดนะคะ จะแพ้ Hello, โซดา Sexy dog.
Okay. Fertig, Soda.
ก็คือต้อง control นะ ก็โซดาก็ต้องนอนแบบมีไอ้ที่ครอบแบบนี้นะคะ เพราะว่าคุณหมอไม่อยากให้โซดาเข้าไปเลีย แผลหรือว่าเลียตรงที่มันแบบว่าเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบคทีเรียตรงง่ามขาเขานะคะ มันชื้นแล้วมันจะอักเสบมากกว่าเดิมนะคะ ให้ถอดเฉพาะเวลากินข้าวอะค่ะ นะตรงนี้ก็ต้องแปะไว้นะคะ และอีก2วันนะคะ ก็คุณหมอจะเช็คอีกที เพราะว่าถ้าเกิดมันบวมก็ต้องผ่านะคะ อันนี้เขาเหมือนเขาใช้สลิงดูดออกไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดอาการบวมยังไม่ดีขึ้นคุณหมอก็คงต้องผ่า โอ้โหดูค่ะ ตุ่มเต็มเลยนะคะ น่าสงสารโซดาจัง คุณหมอบอกน่าจะแพ้นะคะ ดูค่ะ